สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้สิมาเคล็ดลับดีๆ มาให้พี่น้องเด้อพี่น้อง พี่น้อง ถ้าทุเรียนเป็นดอกนี่ ก่อนสิฉีดยากันเพลี้ยไฟไรแดงกะระมัดระวังดีๆ เด้อครับพี่น้อง คือสวนนี่ปีนี้เพิ่นผิดพลาดไปแล้วครับ ก็คือฉีดเพลี้ยไฟไรแดงตอนดอกบานครับ มันแพ้ครับ มันเป็นยาฮ้อน พี่น้องสิฉีดกะศึกษาดีๆ ก่อนครับ เป็นประสบการณ์ที่ฉีดยาผิดชีวิตเปลี่ยนหมดแล้วครับพี่น้อง โลนเบิดเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ทุเรียนม้วนนี่ 6 ปีครับพี่น้อง แปลงนี่ 6 ปีครับ ใหญ่ครับ บ่แม่นน้อยๆ เลยครับพี่น้อง ฉีดยาผิดครับ ดอก เพิ่นฉีดป้องกันเพลี้ยไฟไรแดงนะพี่น้อง มันก็โลนเบิดเลยครับพี่น้อง ดอกโลนเบิดเลย ดอกโลนเบิดเลยครับพี่น้อง นี่แหละ ทุเรียนมันต้นน้อยนะครับพี่น้อง นี่แหละ ฉีดยาก็ศึกษาดีๆ ครับ พวก ที่จริงอะ ช่วงดอกบานนี่ บ่จำเป็นอีหลีจะฉีดครับ พวกยาเพลี้ยไฟไรแดง พวกเพลี้ยจักจั่นนี่แหละครับ บ่จำเป็นอีหลีจะฉีดครับพี่น้อง ช่วงดอกบานเด้อ คือเฮาฉีดก่อนดอกบานครับพี่น้อง ดอกตุ้มๆ น่ะก่อนสิหอมนะครับ ให้ดีครับ อย่าฉีดตอนบานครับพี่น้อง ถ้าฉีดตอนบานนี่ก็ผิดพลาดครับ นี่ครับ ต้นนี่ครับ ฝนผ่าดอกนี่ครับ เหลืออยู่สองสามหน่วยครับ นี่แหละครับ ทุเรียนมันเป็นต้นน้อยๆ นะครับ ต้นใหญ่แฮงครับ คือฉีดยาผิดชีวิตเปลี่ยนนี่แหละพี่น้อง เห็นปะ นี่แหละครับ มันโลนเบิดเลยครับพี่น้อง เห็นบ่ นี่แหละ ฉีดยาตอนดอกบานครับพี่น้อง โลนเบิดเลยครับ โลนมันโลนหน่อยครับ ตกโลนเป็นร้อยเลยครับพี่น้อง ดูดิล่ะ แปลงนี่ทั้งแปลงเลยครับพี่น้อง คือฉีดยาผิดชีวิตเปลี่ยนครับพี่น้อง ลอยเลยแหละครับเจ้าของ ทุกคนกะเป็นกำลังใจให้ครับ ก็มาคุยกันอยู่ว่า โอ้ย เราฉีดยาแล้วเราก็จังนั่นนะครับ เพิ่นก็ถามพวกร้านอยู่ ว่าบ่แพ้บ่หยังนะครับ บัดฉีดแล้วมันแพ้ติครับพี่น้อง แพ้บักคักเลยล่ะ ต้นก็บ่แม่นน้อยนะพี่น้อง ใหญ่แฮงอีก เพราะว่าที่แรกเพิ่นปลูกกล้วยนะครับ สวนนี่ปลูกกล้วยครับ อยากเอามาแชร์ประสบการณ์พี่น้องสำหรับเฮ็ดทุเรียนครับ มันบ่แม่นเฮ็ดง่ายครับ ตั้งแต่ฉีดยาเราก็ต้องศึกษาดีๆ ครับพี่น้อง ว่ายาตัวนี้ฮ้อนหรือยาเย็น ยาหยังครับ ฉีดได้ตอนใด แต่ว่าคันเฮาบ่มั่นใจก็คือยาเฮาบ่ต้องพ่นเลยครับ ช่วงดอกบาน เพราะว่ายามันก็สิมีหลายยา ยาฮ้อน ยาเย็น ยาครีมนะพี่น้อง ที่ดีอีหลีก็คือเฮาฉีดก่อนดอกบานครับพี่น้อง ยาหยังก็ซ่าง ซ่างมัน เฮาบ่ต้องฉีดครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ทุเรียนแปลง ต้นใหญ่เลยครับพี่น้อง งามแฮง คลิปนี้ก็เอามาลงให้พี่น้องเบิ่ง ลงให้พี่น้องเบิ่งให้เป็นบทเรียนแล้วก็เป็นแชร์ประสบการณ์ครับ ว่าเฮาบ่จำเป็นบ่ต้องฉีดเลยครับ ดอกบานครับ ส่วนมากเพิ่นสิฉีดทางหมวกนี่ หมวกที่มันห้อยอยู่นะครับพี่น้อง ถ้าเฮาเอาบ่ถึง เฮาใส่น้ำเปล่าดีกว่าครับ ฉีดทางหมวกออก อย่าไปใส่ยาฉีด หัวโมนฉีดได้ก็เป็นบางตัวครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง แม่นหมดเลยครับ เจ้าของเราว่ามันสิเข้าโรงพยาบาลไปเลยพี่น้อง บ่แม่นว่าธรรมดาเลยครับพี่น้อง ทุเรียนที่เป็นเงินนะครับพี่น้อง ปีนี้ก็เฮ็ดยากตั้งแต่บานก็มาเจอฉีดดอกโลนดอกหยังนะครับพี่น้อง โอ้ยครับ เมื่อยนำลาวครับพี่น้อง ปีนี้ ทีแรกเราก็ไปก็ถามร้านสารเซลล์ก็ว่าฉีดได้ ฉีดได้นะครับพี่น้อง ลางเทื่อพวกร้านทั่วไปก็บ่แน่ใจเด้อครับพี่น้อง ฉีดบ่ได้ก็มีนะครับพี่น้อง มันเหลือเลยครับพี่น้อง ต้นนี้มันเหลือครับ เป็นรุ่นแรก คือละเบิดต้นนะ มีอยู่สองสามหน่วยครับ ต้นมันไม่น้อยๆครับ นี่ครับ มันเหลือครับ นี่แหละครับ ทุเรียนกับบักงามนะครับ แปลงนะครับ นี่นะครับ บ่แม่นน้อยๆนะครับ บางทีนะ บ่มีหน่วยเลยครับพี่น้อง ทุเรียนอยู่ มีอยู่แปลงนี่มี 200 กว่าต้นครับ แต่ว่าที่เป็นติดลูกอยู่ประมาณ 50 ครับ ปีนี้ 50 60 ครับ ม่วนนี่โลนหมดเลยครับพี่น้อง นี่แหละ โลนหมดเลยครับพี่น้อง ผมเห็นแล้วผมเมื่อยนำครับ เพราะว่าผมเฮ็ดทุเรียน ผมฮู้เลยว่า แต่ละปีแต่ละปีลงทุนหลายส่ำใดครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ครับ ปีหน้าสู้กันใหม่นะพี่น้อง แปลงนี่ ปีหน้านี่สู้กันใหม่ครับ ดูแลกันไปครับ ปีนี้คือผิดพลาดไปแหละครับ ทุเรียนเรามันเป็นต้นน้อยๆนะครับพี่น้อง โอ้ นี่แหละครับ เบิดเลยนะครับม่วน เหลือกับเบิดต้นละสองสามหน่วย ตัวมันอยู่ครับ คือมันโลนครับ ฉีดยาแพ้ ทุเรียนก็บ่แม่นต้นน้อยบาดครับ ต้นบักใหญ่เลยครับพี่น้อง โอ้ นี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวก็สิพอได้ค่าปุ๋ยสู้ต่อไปครับ เดี๋ยวอยู่ประมาณ 50 ต้น ม่วนนั่นมันหาแง่ใหม่ก่อนครับ มันหางแง่ใหม่แล้ว จนอันขึ้นเขียวจังสีครับ ครับ บ่จำเป็นอีหลีครับพี่น้อง ก็ต้องฉีดเลยครับพี่น้อง ดอกบานครับพี่น้อง ดอกบาน ดอกตูม ฉีดได้ก่อนสิดอกบานครับ พวกเพลี้ยไฟไรแดงครับพี่น้อง ครับ ตัวนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์พี่น้อง เทื่อยามันสิมียาเย็นยาฮ้อนนะครับ คือยาของเทื่อกะ ร้านขายทั่วไปก็ขายอย่างเดียวครับ เสียฉีดได้ ฉีดได้ บัดมาฉีดแล้วมันบ่ได้ที่ครับพี่น้อง ฉีดได้ก็คือพังเลยครับ งานก็เหลือแต่ขวนครับนี่ อันนี้ครับ ทุเรียนบนต้นหน่อยๆ ก็เหลืออยู่ โฮงกะห่างครับ หน่วยสองหน่วยครับพี่น้อง นี่ล่ะ โอ้ย ไงน้ำเหล้าครับพี่น้อง เฮ็ดทุเรียนแต่สิหม่มปีมา บาดนี้เฮาก็ต้องดูแลต่อไป จนฮอดปีหน้าไปนะครับ จังสิได้เอาใหม่ครับ ถ้าสิเอาปีนี้ก็ดาลาเด้อครับพี่น้อง ลาย้อนหยัง ตัวนี้ก็เมษาแล้วครับพี่น้อง เมษาสิมาดึงดอกรุ่นใหม่ก็ยากเลยครับพี่น้อง บ่แม่นเรื่องง่ายครับ ไปเมษาไปบานพฤษภาฝนมากับพังอีกครับพี่น้อง ดอกบานใส่ฝน ก็คือต้องเลี้ยงดูกันไปครับ จนฮอดปีหน้าพุ่นละครับพี่น้อง นี่ละแปลงนี่แหละครับ ฉีดยาผิดชีวิตเปลี่ยนเลยครับพี่น้อง ผิดพลาดทางเทคนิคการฉีดยาช่วงพ่นดอกบานครับ ดอกบานอันตรายแฮงครับพี่น้อง มียาฮ้อนยานะครับ ทุเรียนบ่แม่นต้นน้อยๆนะครับ ตรงนี้ละ อุ้ย สวนนี่ผมก็มาอัปเดตให้ตั้งแต่เพิ่นปลูกกล้วยไว้แล้วครับพี่น้อง สำหรับปลูกทุเรียนครับ ศึกษาดีๆครับ ยาตั้งแต่ศึกษายาด้านใบ ด้านหยังนี่ครับ ถ้าเฮาบ่ฮู้อีหลีบ่ต้องฉีดเลยครับพี่น้อง ตอนดอกบานครับพี่น้อง อย่าฉีดยาหยังก็ได้ครับ ตอนดอกบานครับ ให้มันติดลูกก่อน หรือฉีดก่อนดอกบานครับ สวกกันแมลงเพลี้ยไฟไรแดงให้ฉีดก่อนดอกบานเด้อพี่น้อง ตอนดอกตุ้มๆนะฉีดได้ ฉีดดอกบานนี่พังเลยครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้อง เพื่อเป็นวิทยาทานครับพี่น้อง ผมก็บ่ได้เก่งนะครับ ผมก็เป็นคนปลูกทุเรียนมือใหม่กันครับ ก็ศึกษาครับ ศึกษาไปนำกันครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ครับ ปีหน้าเฮ็ดใหม่ครับ แปลงนี้ครับ ปีนี้ก็สู้ๆครับ ปีนี้ก็หาขายม่วนนั่นก็สิได้ทุนมาสู้ต่อแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ มันบ่แม่นต้นน้อยๆนะครับ ทุเรียน ต้นใหญ่แฮงครับ หลังจากเพิ่นเอากล้วยออกแล้วนี่ นี่ทุเรียน 6 ปีครับพี่น้อง 6 ปี หลังจากเพิ่นเอากล้วยแล้วแฮงใหญ่เร็วครับ ทีแรกเพิ่นก็ปลูกกล้วยนี่แหละครับ แปลงนี่แหละครับ ปลูกกล้วยเลี้ยงทุเรียนครับพี่น้อง ปลูกมา ปลูกกล้วยมาอยู่ 4 ปีแล้วนะครับ จั่งออก เพราะว่าการที่ปลูกทุเรียนครับ เฮาปลูกพื้นที่หลายๆ เฮาต้องมีกล้วยมาเลี้ยงนี่นะครับ เพิ่นปลูกกล้วยไข่พี่น้อง นี่ภูเป็ด นี่ครับ ร่องกล้วยไข่ครับ เพิ่นกำลังออกเบิดครับ ปลูกกล้วยไข่กำลังออกเบิด การปลูกทุเรียนนี่มันต้องมีพืชสำรองสิมาเลี้ยงนะพี่น้อง นี่แหละครับ ครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็มาอัปเดตแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเบิ่งครับ สิพ่นยาช่วงดอกบานนี่เช็คดีๆ นะครับ ว่าเป็นยาฮ้อนหรือยาเย็นครับ ครับ ถ้าบ่จำเป็นอีหลีบ่ต้องฉีดเลยครับ ช่วงดอกบานครับพี่น้อง เกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิขอจบไปส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ